เรายังขาดขั้นตอนสุดท้ายใส่ปุ๋ยปูนปูน ดูสิ
ว้า ว
ดอกไม้หายแล้ว
ฮะฮะฮะ
ดอกไม้น้อยจ๋า ตรงนี้มีอากาศปลอดโปร่งเธอรีบหายไวๆนะ
อืม ดอกไม้ก็ไม่ได้เป็นไข้นี่นา
ถอยไปถอยไปน้ำมาแล้ว
เย้
เย้
เย้คุณหมอปูปูมาแล้ว
คุณหมอปูปูถึงจุดหมายแล้วปูนปูน
คุณหมอปูปูช่วยดอกไม้ของฉันด้วย
มอบเป็นหน้าที่คุณหมอปูปูเถอะเปิดเครื่องสแกนดิจิตอลปูนปูน ส่วนรากมีปัญหาที่ดอกไม้ป่วยเพราะรากไม่อาจดูดสารอาหารได้ตามปกติน่ะปูนปูน เอ๊ะเม็ดสีรุ้งเล็กๆพวกนั้นคืออะไร
คือปุ๋ยนะสิ ฉันได้เม็ดปุ๋ยมาจากเครื่องทำปุ๋ย
เออ ไหนส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์สิปูนปูน พลาสติกเม็ดสีรุ้งคือพลาสติกมิน่าล่ะดอกไม้ถึงป่วยปูนปูน
เครื่องทำปุ๋ยผลิตปุ๋ยพลาสติกได้ยังไงกันนะ
เป็นเพราะหนูใส่กล่องอาหารลงไปในเครื่องทำปุ๋ยนะคะ หนูนึกว่ากล่องข้าวที่สวยจะกลายเป็นปุ๋ยที่ดีได้นะ
เด็กๆทุกคนจงจำไว้นะว่าพลาสติกทำเป็นสิ่งของที่สวยงามได้หลากหลายทำให้เราใช้สอยอย่างสะดวกสบายแต่มันก็ไม่ดีต่อธรรมชาตินะ
เพราะอะไรเหรอ
เพราะว่ามันแทบจะไม่ย่อยสลายเมื่อถูกฝังกลบ และส่งผลต่อพืชพันธุ์
ย่อยสลายคืออะไรเหรอคะ
ก็เหมือนกับอาหารที่ถูกย่อยโดยกระเพาะของเราสิ่งของต่างๆส่วนมากจะถูกย่อยสลายเป็นเศษเล็กๆที่ไม่ทำร้ายธรรมชาติและกลับคืนสู่ธรรมชาติพลาสติกก็เหมือนกับกระดูกแพนดี้นายชอบกินน่องไก่แต่นายกินกระดูกไหม
อืมไม่กินกระดูกแข็งเกินไป
ใช่กระดูกแข็งเกินไปยากที่เราจะเคี้ยวถ้าเรากินจะปวดท้องสำหรับธรรมชาติพลาสติกก็คือกระดูกถุงพลาสติกที่ฝังในดินต้องใช้เวลา หนึ่งพัน ปีถึงจะย่อยสลายหมด
หนึ่งพันปี
หนึ่งพันปี
ถูกต้องถ้าพลาสติกฝังอยู่ในดินมากจะก่อให้เกิดมลพิษต่อพืชเป็นวงกว้างทำให้พืชดูดสารอาหารจากดินไม่ได้ หนึ่งพัน ปีเชียวนะ
โอ้โห ฉันไม่กินข้าวมื้อเดียวก็หมดแรงแล้วหนึ่งพันปีไม่ได้กินอะไรน่าสงสารจังเลย
คุณหมอปูปูคะแล้วดอกไม้ของฉันก็แย่นะสิ
ไม่ต้องห่วงงั้นเรามาเปลี่ยนดินในกระถางกันเถอะปูนปูน
อืม
ชี่ชี่เรายังขาดขั้นตอนสุดท้ายใส่ปุ๋ยปูนปูน ดูสิ ดอกไม้หายแล้ว ดังนั้นจงจำไว้นะ เราต้องคัดแยกขยะก่อนนำไปกำจัดนะ ปูนปูน
รู้แล้ว รู้แล้ว ดอกไม้น้อยจ๋า ขอแค่เธอแข็งแรง เธอก็สวยที่สุดแล้วล่ะ
ฮ่าฮ่ารอยยิ้มของเด็กๆ มีผมเป็นผู้ปกป้อง ปูนปูน อุปกรณ์แกะรอยทำงาน หาเจอแล้ว บ๊อบบี้ นายเลยหาขนมกับผ้าเช็ดตัวไปให้เม่นน้อยอย่างนั้นเหรอ
ฉันกลัวว่ามันจะป่วยอะถึงได้หาอาหารกับผ้าเช็ดตัวเพิ่มความอบอุ่นให้มัน ปูปูช่วยหาตัวเจ้าเม่นน้อยหน่อยนะ
ไม่ต้องกังวลหรอกนะบ๊อบบี้ เม่นเป็นสัตว์ที่ขี้อายและตกใจง่าย ชอบความเงียบสงบ แถมยังชอบความมืด กลัวแสง กลัวความร้อนและความเย็น การรับรู้กลิ่นของมันเป็นเลิศ จมูกได้กลิ่นอาหารใต้ดินไวมาก
แล้วตอนนี้มันอยู่ที่ไหน
เม่นจะขุดหลุมอยู่อาศัย พวกมันจะซ่อนตัวอยู่ในรังตอนกลางวัน ออกหากินเฉพาะตอนกลางคืน ดังนั้นตอนนี้เม่นน้อยอาจจะซ่อนตัวอยู่ใต้ดิน
เดี๋ยวพวกเราจะช่วยตามหาด้วยนะคะ
พวกเราตามหา ถูกต้องแล้วครับ
อุปกรณ์แกะรอยทำงาน หาเจอแล้ว อยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อเขากว้างใหญ่ขนาดนี้เม่นน้อยจะไปหลบอยู่ที่ไหนนะ
เรื่องกล้วยกล้วยฉันเอาอยู่หมัด เปิดเครื่องตรวจจับความร้อน
ปูปูหาเม่นน้อยเจอหรือยัง
ฉันลืมไปว่าเม่นเป็นสัตว์เลือดอุ่น ในฤดูหนาวอุณหภูมิร่างกายของมันจะสูงกว่าอุณหภูมิโดยรอบสององศา องศาต่างเล็กน้อยทำให้เครื่องตรวจจับความร้อนหาไม่เจอน่ะ
ทำไงดีล่ะอย่างนี้เราก็หาเม่นน้อยไม่เจอนะสิ
อย่าใจร้อนบ๊อบบี้ ดูนี่สิ เม่นน้อยเป็นสัตว์ที่รักความสงบ สันโดษ ปกติจะอาศัยห่างไกลจากแหล่งที่อยู่ของมนุษย์ อีกทั้งมันจะทำรังอยู่ตามพุ่มไม้ ดังนั้นถ้าเราค้นหาตามพุ่มไม้แล้วก็จะต้องเจอเม่นน้อยอย่างแน่นอน
อ๋อ อืม อ๋อ
อ้า เม่นน้อยอยู่ที่นี่เอง
อ้า
เฮ้ย มันใช้ผ้าเช็ดตัวของเราทำเตียงนอนแล้วอ่ะ
ปูปูจนถึงตอนนี้แม่นน้อยก็ยังไม่กระดุกกระดิกเลยอะมันป่วยหรือเปล่านะเราพามันกลับไปรักษาเธอนะ
เม่นถือเป็นสัตว์เลือดอุ่น ต้นฤดูหนาว พวกมันจะเริ่มจำศีล อีกอย่างสภาพแวดล้อมกลางป่าแบบนี้เหมาะแก่การดำรงชีวิต ไม่จำเป็นต้องพามันกลับ
อืม
บ๊อบบี้ ต่อไปอย่านำเพื่อนตัวน้อยเข้าไปในโรงเรียนอีกนะ เพราะจะเป็นการรบกวนคนอื่นๆนะ
ถูกต้อง ถ้าเราพบเห็นสัตว์ที่ต้องการความช่วยเหลือ เราจะต้องรีบแจ้งคุณครู หรือคุณพ่อคุณแม่ให้ทราบ อย่าตัดสินใจเองนะ
ขอโทษนะทุกคน ต่อไปฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วล่ะ
คุณครูแซนดี้ แม่น้อยอยู่ที่นี่ตัวเดียวจะเหงาไหมคะ เราปั้น snowman ไว้เป็นเพื่อนมันดีไหม
<laughs> ดีเหมือนกันจ้า เรามาลงมือปั้นกันเลยนะ
มีปูปูเป็นเพื่อนฤดูหนาวนี้เม่นน้อยก็ไม่โดดเดี่ยวแล้วล่ะ
เครื่องจับคลื่นแสงอินฟราเรดทำงาน พบเจอเป้าหมาย สัญญาณชีพยังปกติ ปูนปูน
เยี่ยมไปเลย
เยี่ยมไปเลย กัปตันทีมดับเพลิงปูปูมาถึงแล้ว ปูนปูน
ปูปู ช่วยพวกเราตามหาหนอนบุ้ง แล้วพาส่งกลับบนต้นไม้ได้ไหม
ผมจัดการเองหนอนบุ้งชอบกินใบไม้ที่สุด ดังนั้นมันอาจไปหลบตามพุ่มไม้ เครื่องจับคลื่นแสงอินฟราเรดทำงาน พบเจอเป้าหมาย สัญญาณชีพยังปกติ ปูนปูน
เยี่ยมไปเลย
เยี่ยมไปเลย
เราจะวางหนอนบุ้งลงในภาชนะก่อน จากนั้นค่อยส่งมันขึ้นต้นไม้
เออ
เย้
ทุกคนดูโน่นมันเริ่มกินใบไม้แล้ว
จริงด้วย มันกินจุน่าดูเลย
โดบี้ ดีซี่ พวกเธอสองคนเป็นเด็กดีและมีน้ำใจมาก ๆ เลย
ปูปูหนอนบุ้งขี้เหร่ตัวนั้นจะกลายร่างเป็นผีเสื้อแสนสวยจริงเหรอ
จริงแท้แน่นอน
ฉันอยากเห็นมันกลายร่างเป็นผีเสื้อจังเลยนะ
ฉันก็อยากเห็น
พวกเราก็อยากเห็น
พวกเราก็อยากเห็น
ปูปู จำลองให้เด็กๆดูหน่อยจะได้ไหม
ได้ฮะ ไม่มีปัญหา ปูนปูน ฉายภาพสามมิติ
ว้าว
มือช่วยเหลือปูปู ลองเดาสิ นี่คืออะไร
ฮะ คือไข่ไก่
แพนดี้คิดแต่เรื่องกินนะ คือไข่ของสัตว์สินะ
ถูกต้อง นี่คือไข่ของผีเสื้อ ต้นไม้ในสวนหย่อมมีไข่ผีเสื้อเต็มไปหมด
โอ้
ให้เครื่องจับคลื่นแสงอินฟราเรดค้นหาไข่บนต้นไม้เถอะ หาเจอแล้ว ใบไม้บนต้นไม้นี้มีผีเสื้อมาวางไข่เยอะแยะเลย แน่ละ ไข่พวกมันไม่ใหญ่เท่าไข่ไก่ ดังนั้นไข่ของผีเสื้อจึงไม่สะดุดตาของพวกเรา
ว้าวไข่เยอะจริงๆด้วย ปูปู แล้วหนอนบุ้งที่ออกมาจากไข่มีหน้าตาเป็นยังไงเหรอ
พอผ่านไปสักระยะหนอนบุ้งของผีเสื้อจะฟักตัวออกจากไข่เป็นหนอนบุ้งอย่างที่พวกเราเห็นตามภาพนี้เลย
หนอนบุ้งฟักตัวออกมาจากไข่จริงๆเหรอ
ใช่แล้วหนอนบุ้งที่โดบี้กับดีซี่ช่วยไว้กำลังอยู่ในระยะที่เป็นตัวหนอนพอดีเลย
แล้วไงต่อ
พอหนอนบุ้งเติบโตขึ้นและผ่านการลอกคราบหนอนบุ้งพวกนี้ก็จะกลายเป็นดักแด้โดยมันจะสร้างเปลือกแข็งห่อหุ้มตัวเอง
ไม่ได้แบบนี้มันจะหายใจไม่ออกนะ
ไม่เป็นไรมันสะสมอากาศและอาหารไว้เพียงพอแล้ว
หืมฉันเจอดักแด้ผีเสื้อแล้วทุกคนมาดูเร็ว
ใช่แล้วเจ้าตัวนี้มันกำลังอยู่ในระยะดักแด้น่ะอีกไม่นานก็จะกลายร่างเป็นผีเสื้อแล้วล่ะ
แพนดี้
นายเก่งแฮะ
ต่อมาดักแด้กลายเป็นผีเสื้อได้ยังไงอะคะ
<laughs> ก่อนกลายร่างหนอนบุ้งจะอยู่ในระยะดักแด้ไม่กินไม่ดื่มสักระยะ
ว้าว
กว่าที่ไข่จะพัฒนากลายเป็นตัวผีเสื้อได้ลำบากมากดังนั้นทุกคนต้องรักและปกป้องผีเสื้อนะ ลำบากแล้วทางนี้ก็รถติดนี่นะปูนปูน
แล้วจะทำยังไงดีอะ
ไม่ต้องกังวลตอนนี้ฉันสามารถเปิดไซเรนได้แล้วล่ะ เด็กๆประสบกับปัญหาอะไรเหรอ มีเหตุการณ์ฉุกเฉินเหรอฮะคุณครูแซนดี้ปูนปูน
ปูปูคุณหมอกำลังผ่าตัดแต่ว่าลืมเครื่องมือเอาไว้เหตุการณ์เร่งด่วนมากครูอยากให้นายนำส่งคืน
เข้าใจแล้วสคูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูน
สีตัวถังพร้อมใช้เครื่องเปลี่ยนร่างนาโน GOGOBUS ปูปูเปลี่ยนร่างได้
ขนส่งเครื่องมือแพทย์ช่วยคนป่วยเราควรเลือกโหมดรถพยาบาล ปูปูแปลงร่าง คุณหมอปูปูปฏิบัติการปูนปูน คุณหมอปูปูถึงจุดหมายแล้วปูนปูน
คุณหมอปูปู่จ้ารบกวนนำส่งเครื่องมือแพทย์คืนคุณหมอด่วนเลยนะ
วางใจได้ส่งมาได้เลยครับ
ทีมรบไดโนเสาร์จะไปด้วย
เป็นเพราะเราแท้ๆคุณหมอก็เลยไม่มีเครื่องมือใช้งานเราอยากไปขอโทษคุณหมอครับ
ก็ได้ขึ้นรถมาเถอะปูนปูน
คุณหมอปูปูครูฝากเด็กสองคนนี้ด้วยนะจ๊ะ
ผมจัดการเองคุณหมอปูปูออกเดินทางโลดปูนปูน ฮะทางนี้รถติดเราไปทางอื่นดีกว่า ลำบากแล้วทางนี้ก็รถติดนี่นะปูนปูน
แล้วจะทำยังไงดีอะ
ไม่ต้องกังวลตอนนี้ฉันสามารถเปิดไซเรนได้แล้วล่ะ
ว้าวเท่ชะมัด
เลย
นั่นเป็นเพราะกฎหมายกำหนดไว้ว่าในกรณีฉุกเฉินถ้ารถดับเพลิงรถพยาบาลและรถฉุกเฉินต่างๆเปิดไซเรนแล้วรถคันข้างหน้าจะต้องหลีกทางขอบคุณทุกคนปูนปูน
เออเกิดอุบัติเหตุทางบก
มีคนบาดเจ็บ ฉันต้องรีบช่วยคนห้องของคุณหมออยู่ในอาคารกาชาดทางซ้ายนั่นแต่เครื่องมือคุณหมอยังอยู่ที่ฉันทำยังไงดี
คุณหมอปูปูฉันกับใครจะเอาไปส่งเอง
คุณหมอปูปูนายช่วยคนก่อน
เยี่ยมพวกเราสู้ๆนะ
ทีมรบไดโนเสาร์ออกเดินทาง
ไม่ต้องห่วงผมขอตรวจหน่อยนะครับปูนปูน
คุณหมอเครื่องมือมาแล้วฮะ
อ๋อดีจังเลย ลำบากพวกเธอแล้วรบกวนยืนรอตรงนี้สักครู่นะ
เป็นยังไงบ้างอะ
เรามาทันเวลา
คุณหมอกำลังรักษาอยู่
โชคดีพวกเธอนำเครื่องมือมาทันคนไข้ปลอดภัยแล้วล่ะขอบใจพวกเธอมาก
เหมือนที่ครูแซนดี้บอกเลยเราน่าจะสอบถามให้ชัดเจนแต่แรกก่อนนำของไปทิ้งผมเลยมาขอโทษคุณหมอฮะ
ขอโทษฮะ
รู้ผิดและปรับปรุงตัวคือเด็กดีหวังว่าต่อไปพวกเธอจะเป็นคนดีมีน้ำใจและคิดก่อนทำนะจ๊ะ
อยากทำความดีอยากจะเป็นฮีโร่ต้องมีน้ำใจคิดก่อนทำทุกคนจำไว้นะปุนปุน